ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมดอม PoliceDom อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง mod นะครับจาก Workshop เอามาลงในเกม Killing Floor 2 นะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นพวก mod เสียงอาวุธปืนนะครับ พวก mod Headshot Effect อะไรต่างๆนะครับรวมถึงพวก mod เสียง Soundtrack หรือว่าเสียงเพลงในเกมนะครับ ในคลิปนี้นี่ผมจะมาสอนวิธีการลง แล้วก็อธิบายกันให้เข้าใจนะครับ ตามฉบับของผมเองนะครับ ก็เห็นหลายๆคน request กันเข้ามานะครับว่าพี่ๆ mod นี้ลงไงพี่ mod นี้ลงไงผมลงไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไกด์แล้วก็ช่วยสอนลงให้นะครับผมเข้าใจนะว่าในหลายครั้งที่เราเข้าเวิร์กช็อปกันเนี่ย เรามักจะกด subscribe เลยนะครับเพราะว่า บางทีนะครับเวลากด subscribe เนี่ยคือมันก็โหลดให้ในตัวเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เป็นได้ที่เฉพาะ map นะครับผม ถ้าเป็น mod นอกเหนือจากนี้นะครับ จะต้องแบบ manual ใส่ mod เองนะครับผม ถ้าเป็น map นี่คือมันโหลดให้ในเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม Killing Floor 2 นะครับ คือแค่กด subscribe นี่คือเล่นในเกมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น mod ที่นอกเหนือจากนี้นะครับ นอกเหนือจากที่ไม่ใช่พวก map นะก็ต้องแบบลงแบบ manual เองนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไปนะก็พวก เสียงปืน เสียงอาวุธปืน เสียง Headshot Effect เอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับ เสียงผี เสียงเพลงในเกมอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ต้องทำแบบ manual เองนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ อันนี้คุณผู้ชมหลายคนก็ถามผมผ่านทางทวิตบ่อยมากนะครับว่าพี่ mod เสียงเพลงเองเหรอ ใช่ครับผม mod เพลงเอง แล้วก็มาใส่ในเกมเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะไกด์วิธีการทำ mod เสียงเพลงนะครับ ก็คือไปเอาเสียงเพลงจาก คือเพลงที่ตัวเองชอบใน YouTube ก็ได้นะครับ เอามาใส่ในเกม Killing Floor 2 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะไกด์แล้วก็สอนวิธีการลงให้นะครับผม แต่ในคลิปนี้ผมเอาแค่เวิร์กช็อปก่อนนะครับผม เพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆนะ ก็เริ่มต้นกันนะครับ เริ่มต้นกันในส่วนของ mod เสียงอาวุธปืนแล้วกันนะครับ จริงๆผมก็ลง mod อะไร ที่ผมเล่นเล่นมานานนะครับ ผมก็ลง mod มาเยอะเหมือนกันนะครับผม ลง mod มาเยอะเหมือนกัน แต่ว่า บางส่วนจะลืมไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีฟื้นความจำกันบ้าง แล้วก็ผมจะพยายามอธิบายนะครับ ให้เข้าใจมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะครับผม <laughs> เพราะผมก็เป็นคนอธิบายคนไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ แต่ก็จะไปอย่างช้าๆ แล้วก็ เต็มที่ที่สุดนะครับผม Mod อาวุธปืนนะครับ เอาเป็นเสียงอาวุธปืนแล้วกันนะครับ ผมจะลง FAMAS แล้วกันนะครับ เสียงอาวุธ FAMAS แล้วกันฟังเสียงนะครับ คือ FAMAS ในเกมแบบเสียงดั้งเดิมนี่คือจะแบบ คือเสียงมันถูกรีไซเคิลนะครับ จากอาวุธ AR15 นะครับ กับเสียงปืนลูกซองนะครับ เสียงปืนลูกซอง A12 นะครับ ประกอบกับ Master Key นะครับ ก็คือนะครับ เสียงการยิงแบบดั้งเดิมแบบธรรมดาเนี่ย คือเอาเสียงจากปืน AR15 มารีไซเคิลแล้วก็ ไอ้ ตัว Master Key เนี่ย เอาเสียงปืนมาจาก A12 นะครับผม อันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ เพราะว่า mod นี้เนี่ย มันจะแบ่งเป็น2ไฟล์นะครับ เพราะว่าที่ไว้คงขี้เกียจทำเสียงปืนในเกมแหละ ดูทรงนะครับผม ผมขอฟังเสียง mod นี้ก่อน อยากลง FAMAS มานานแล้ว ไม่ค่อยลงสักที เอ้ย เสียงเพราะดีเนี่ย เสียงแบบ reload แล้วก็ เสียงการยิง ใช้ได้ ผมลง mod นี้แล้วกันนะครับผม ก็ในหลายครั้งนะครับที่คนทำเวิร์กช็อปนะครับ ถ้าแบบเขาให้ลงแบบ manual เองนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดเนี่ย อย่าง installing เนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดด้านล่างให้หมดเลยให้เราทำตามนะครับผม ก็สำหรับใครที่แบบว่า รู้ภาษาอังกฤษนะครับ อ่านแล้วเข้าใจอยู่แล้ว หรือว่าลง mod หรือว่าลง mod พวกนี้บ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็จะแบบ สบายๆนะครับ ลงได้ง่ายๆเลย แต่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาทำตามขั้นตอนแล้วก็ เดี๋ยวผมอธิบายให้แล้วกันนะครับผม อย่างแรกนะครับ ก็กด subscribe นะครับ mod นี้นะครับกด subscribe ก่อนให้มันดาวน์โหลดนะครับ ให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ ให้มันโหลดมันเต็มนะครับ รอสักพักหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ ขั้นตอนที่2ครับคือ locate แล้วก็ unpack ไฟล์ zip นะครับ ที่มีให้ในตัว path นะครับ ก็ path ตามนี้เลยนะครับ path Steam Library นะครับ ตัว Steam Library ก็คือตัวโปรแกรม Steam ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครลง ไดไหนนะครับผม อย่างเช่นของผมนี่ลงได C มันก็อยู่ในได C นะครับผม อันนี้ผมก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนว่าคุณผู้ชมนั้นลงโปรแกรม Steam ไว้ไดไหนนะครับผม ของผมลงได C นะครับ แต่ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ ที่แบบจะให้หา path นี้เจอนะครับผม locate ง่ายๆเลยนะครับผม ก็คือไปที่ Home ก่อนนะครับผม ก็ไปที่ตัวเกมนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วไปที่ property นะครับผม ไปที่จากนั้นนะครับ เลือกไปที่ local file นะครับผม แล้วก็กดคำว่า browse นะครับ นะ browse มันก็จะโชว์โฟลเดอร์ ตัวเกมนั้นออกมาเลยนะครับผมเป็นตัวเกม Killing Floor 2 ก็จะโชว์ตัวเกม Killing Floor 2 ออกมาเลยนะครับ สิ่งที่ง่ายก็คือเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปเอาย้อนไม่ได้อีก <coughs> โอเค เดี๋ยว กลับที่มาตัวเองก่อนนะครับ ไปดู description ที่เขาอธิบายไว้นะครับ ว่า path ไหน Steam Library นะครับ ก็คือ Steam นะครับ Steam Library Steam App นะครับ Steam Library ก็คือ Steam นะครับ แล้วก็ Steam App นะครับ เรากดไปที่ Steam App เลยนะครับ <coughs> เขาบอกว่าไปที่ Workshop นะครับ Workshop ปกติเวลาลง mod นี้ผมจะหา path กันอย่างนี้เลยนะครับ หา path แบบเปิดโฟลเดอร์แล้วก็หาเองเลยนะครับผม มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เขาบอกไปที่ Content นะครับ Content ตามด้วยเลข232090นะครับผม จากนั้นครับตามด้วยตัวเลขด้านหลังประมาณ10ตัวนะครับ10ตัวนี้นะครับ ให้เราก๊อปมาเลยนะครับ ถ้าใครที่ลง mod มาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mod map หรือว่า mod อะไรอื่นๆนะครับ โฟลเดอร์ในนี้มันจะเยอะมากๆนะครับ บางทีเราตาลายแน่นอนนะครับ เราหาไม่เจอแน่นอนว่าไอตัว Workshop ที่เราโหลดมาเนี่ยไอไฟล์ Workshop ที่เราโหลดตัวนี้มาเนี่ย มันอยู่ไหนนะครับ ก็ให้ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับก๊อปตัวเลขนี้มาเลย เพื่อหา path ก็มันจะมีช่อง search นะครับในโฟลเดอร์ path ตรงนี้นะครับผมก๊อปแล้วมาวางเลย จะได้หาง่ายนะครับ จากนั้นครับเรากดเข้าไปเลยนะครับผม browse PC เอาไปดู Windows นะครับ เช็คไฟล์กันนะครับ เป็นไฟล์ IR นะครับผม เราแตกไฟล์มาเลยนะครับ คือแล้วแต่คนทำเวิร์กช็อปบางคนด้วยนะครับ คนที่ทำเวิร์กช็อปบางคนนี่เขาอาจจะไม่ได้แบบ zip ไฟล์มานะครับเขาจะแบบให้ไฟล์อย่างนี้มาเลยนะครับ ไฟล์แบบ BNK แบบไฟล์แบบสดๆมาเลยนะครับ ไม่ได้มา zip ไฟล์อะไรอย่างนี้มานะครับ แต่ ผมอยากลง FAMAS จริงๆนะครับ ก็นี่ฮะนี่คือ mod เสียง FAMAS นะครับ เราจะลง 3 ตัวนี้กันนะครับ ถามว่าทำไมต้องลง 3 ตัวนี้นะครับผมอธิบายให้อีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจนะครับ คือปืน FAMAS เนี่ยที่เป็นปืน DLC เนี่ย มันเอาเสียงปืนพวก AR15 AA12 แล้วก็พวกเสียงชักปืน HZ12 เนี่ย มารีไซเคิล ให้เป็นปืน FAMAS <laughs> นึกออกปะคุณผู้ชม คือแบบที่ไว้คงจะขี้เกียจมากอะคือแบบขี้เกียจทำ sound แล้วก็แอนิเมชันปืน FAMAS แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันก็จะได้ทั้งตัวเสียงปืน AR15 ด้วยนะครับ ได้ทั้งตัวปืน A12 ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตัวปืน HZ12 ด้วยนะครับ ตัวชัก แบบเสียงชักปืนนะครับ HZ12 นะครับ แล้วก็ได้ FAMAS ด้วยนะครับสี่ปืนนี้นะครับผม ก็ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ copy the BNK file you want and paste them into ตาม path นี้นะครับผม ก็คือเอาไฟล์ BNK 3 ตัวนี้เนี่ย อันนี้มันจะมี เผื่อใครสงสัยนะ อันนี้จะมี อันนี้คือเขาแยกเป็นเวอร์ชันนะครับ indoor คือถ้าใครชอบเสียงไหนก็คือเลือกเสียงนั้นได้เลยนะครับเขาจะแยกแบบ ถ้าใครชอบเสียงแบบประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แบบ indoor เงี้ย outdoor เงี้ย เขาจะแยกมาให้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเอาตามนี้ก่อนนะครับ เอาตามที่เขา standard ให้มานะครับ copy bnk file นะครับ ไปตาม path นี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปเลยครับทำตามเดิมนะครับ คลิกขวาที่ตัวเกมแล้วก็ เพื่อให้มันง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ ก็คือไปที่โฟลเดอร์ตัวเกมมันเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับเปิดมา2โฟลเดอร์นะครับ ย้อนกลับไปเพื่อความชัวร์เอาย้อนไม่ได้อีกแล้ว Item อ่านขั้นตอนต่อนะครับ ก็คือเอาไฟล์ BNK เนี่ย ไฟล์ BNK 3 ตัวนี้ วางทับใน path นี้นะครับ ก็คือ document my game นะครับ Killing Floor 2 นะครับ KF game นะครับ จริงๆก็เป็นตัวโฟลเดอร์ในเกมเลยนะครับ ก็ที่เรา browse server เมื่อกี้นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ KF game นะครับ แล้ว PC นะครับผม จริงๆจริงๆคนที่ลงในผมเรียกว่าไงดีลงใน document นะครับ ก็จะขึ้นใน document นะครับ แต่ถ้าจริงๆผมลงในตัวเกมเลยก็ได้นะครับ ลงในตัวเกมนะครับ จริงๆมันลงในโฟลเดอร์ document ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ลงใน document my game นะครับ Killing Floor 2ถ้า path ไม่มีก็ต้องสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จริงๆทำมีก็ได้แต่ว่า เราเอามาใส่ในโฟลเดอร์ตัวเกมเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม backup ไฟล์ตัวเดิมด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม แบบว่าแค่อยากจะลองเฉยๆแต่ว่า ไม่มั่นใจว่า mod นี้มันจะดีหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้ backup ไฟล์ได้ backup ไฟล์ไว้นะครับ อย่างหนึ่งเลยสำคัญมากนะครับ ควรจะ backup ไว้นะครับผม backup ยังไงนะครับ ก็คือก๊อปโฟลเดอร์ไอตัว Killing Floor 2นี่ก๊อปมันทั้งหมดเลยนะครับก๊อปหมดนี่เลยนะครับ หรือแบบก็เฉพาะทางก็ได้นะครับ คือคุณสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งแล้วตั้งชื่อว่า backup ก็ได้นะครับ backup ผม backup ไว้นะครับ backup ไว้แล้วก็ เอาไฟล์เสียงดั้งเดิมเนี่ย copy ไว้แล้วก็ไป backup ใส่ในโฟลเดอร์ backup เลยนะครับ มีอะไรบ้าง จะยุ่งยากหน่อยนะฮะ อันนี้คือในส่วนของการ backup นะคุณผู้ชม backup ในตัวไฟล์ตามชื่อนี้เลยนะครับ จริงๆเราต้องค้นหาทีละอย่างก็ได้นะครับ ค้นหาทีละอย่างก็ได้ มันพวก HZ12 R ก๊อป UV HZ12 นี่นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ copy นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ backup ก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะ คุณผู้ชมอาจจะเปิดอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ เปิดในอีกโฟลเดอร์เพื่อ backup นะเพื่อ copy แล้วก็มาวางใส่เป็นในโฟลเดอร์ backup ก็ได้นะครับ นี่คือการในส่วนของการ backup นะครับ แต่ผมไม่ backup แล้วกันนะผมอยากจะลงเลยนะครับ ลงให้มันเสร็จเลยนะครับ คือผมเชี่ยวชาญการลง mod แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีปัญหาก็เดี๋ยวผมก็ไล่หาทีละอันนี้เอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับคุณผู้ชมก็แนะนำให้ backup ไว้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งลง mod อะไรใหม่ๆนะครับ อ่ะก็ถึง part นี้นะครับBrowse PC นะครับ W White Audio นะครับ แล้วก็ Windows นะครับ ตามนี้เลยในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ เราเอาไอตัวโฟลเดอร์นะครับ จากข้อที่ 2 เนี่ย แต่ที่เราแตกไฟล์มาแล้วเนี่ย ก็ไปครับก็ไปแล้วก็วางไปเลยนะครับ repeat ไปเลยนะครับผม แค่นี้เองครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับ mod เสียงอาวุธปืนนะครับ ก็สำหรับคนที่ลง mod เสียงปืนอื่นก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันครับทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวก mod อื่นๆนี้เราทำตามนี้เลยเขาจะมีบอกให้หมดเลยครับ Subscribe ออกเกมแล้วก็ restart เกมใหม่นะครับเพื่อให้ไฟล์มันดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ Copy ไปยังโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เขามีบอกวิธีการ uninstall ด้วยนะครับ จริงๆเขาต้องบอกว่า backup ไว้ด้วยนะเอาจริงอะ backup ไว้ด้วย ไฟล์เสียงเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็ได้แล้วครับ เราไปดูในตัวเกมดีกว่า นะฮะ เรามาลอง นี่ฮะได้ AR15 ด้วยนะครับ เนี่ย mod ได้แล้ว ประมาณ Master Key ก็ตามนี้นะครับสำหรับ mod เสียงอาวุธนะครับ ได้ตามนี้เลย เสียงเพราะมากผมชอบว่ะ ดูดีขึ้นเยอะเลย อ่ะในส่วนของการลง mod ปืนก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ส่วนถ้าใครฟังผมอธิบายไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ ก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบนะครับ ก็นี้ก็จบในส่วนของการลง mod อาวุธนะครับผม อ่ะต่อมานะครับในส่วนของการลง mod Headshot Effect นะครับผม ก็ในส่วนของ mod Headshot Effect ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นใช้ตัว Custom Headshot Effect นะครับของ Killing Floor 1 แล้วก็ Fake Grip นะครับผม ก็เข้าไปใน Workshop นะครับ แล้วก็ พิมพ์ค้นหาคำว่า Headshot ก็ได้นะครับก็จะเจอเลยนะครับ แค่คำว่า Headshot Headshot ก็จะเจอเลยนะครับผม นี่ผมใช้ตัวนี้นะครับผม ใช้ตัวนี้ในการลง mod นะครับผมCustom Headshot FX นะครับ Killing Floor 1 and Fake Grip นะครับ ได้ feel แบบ ยิงหัวทีเหมือนภาคแรกนะครับ เสียงแบบภาคแรกแล้วก็เสียงแบบเคี้ยวข้าวเกรียบ ดังกรอบดังกรอบนะ แนะนำให้ลงนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องซื้อตัวแพ็กเกจ Headshot Effect ของ Tripwire ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ mod นี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อตัว Headshot Effect ทั้งสองแพ็กเกจเนี่ย ลง mod นี้ไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ ลง mod นี้ไปก็ใช้ไม่ได้ดีนะครับผมต้องซื้อด้วยนะครับ ซื้อตัว Headshot Effect ด้วยนะฮะ ก็หลักการลง mod นี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับที่ผมพูดไปใน mod เสียงอาวุธนะครับผม ก็เขาก็จะมี description บอกวิธีลงให้นะว่า ไอถ้าเรากด subscribe แล้วนะครับตัวไฟล์ workshop เนี่ยจะอยู่ไหนนะครับตาม path นี้เลยนะครับ แล้วก็ไปใส่ใน ตาม path นี้เป็นต้นนะครับผม ก็เขาบอกว่ากด subscribe นะครับ แล้วก็ Restart เกมนะครับ คือออกเกมก่อนนะครับ แล้วค่อยลง mod subscribe นะครับผม จากนั้นนะไปที่ path นี้นะครับ subscribe เสร็จที่ path นี้นะครับผม ก็ document my game Killing Floor 2 นะ ก็ตามนี้เลยก็เหมือนเดิมครับผม คลิกขวาที่ตัวเกมนะครับ property นะครับ แล้วก็ไฟล์ browse ก็ไปที่ Steam App นะครับWorkshop นะครับ ดาวน์โหลด นะครับ เอ๊ะ content นี่ สอง content นะครับ แล้วก็232090นะครับ แล้วก็ตาม path นี้นะครับผม ตาม path นี้เลย2281นะครับ แล้วก็ copy นี้ไปเลขนี้ไปแล้วเพื่อหา นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี2โฟลเดอร์นี้นะครับ ที่ต้องเอาไป ทับหรือ repeat กับ ตัวไฟล์ตัวเกม Killing Floor 2 นะครับ เพื่อจะลง mod ได้นะครับ ก็ เปิดขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ มาอีกโฟลเดอร์หนึ่งแยกไว้นะครับ เคฟเกมนะครับ เอา PC นะครับ ในสองตัวนี้นะครับเหมือนกันก็ Copy แล้วก็วางใส่เลยนะครับ แค่นี้เองครับผม แค่นี้เองสำหรับ mod Headshot Effect ลงง่ายมากๆนะครับผม repeat ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ Effect Headshot ได้ในเกมแล้วนะครับผม
Stay down, you bastard. I'm burning! And that is a massacre, my son. Oh! Bollocks! Reloading! Sweet. Oh, my ears! Siren! Watch out for a scream! Gotta be sure.
อ่ะตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับ นั่นก็คือการลง mod soundtrack หรือ Custom Music นะครับ เอามาลงใส่ในเกม Killing Floor 2 นะครับ ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าเบื่อที่จะฟังเพลงประกอบจากในเกม Killing Floor 2 แบบเพลงประกอบเดิมๆอะไรเงี้ยเบื่อแล้วนะครับแต่จะหาเพลงประกอบอื่นๆจาก Workshop แล้วมาใส่ในแล้วมา mod ใส่ในเกมนะครับผมก็ทำได้เช่นกันนะครับ มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาใน Workshop ว่า Soundtrack นะครับผม ก็จะมีให้เลือกเพียบเลยนะพวกเพลงประกอบที่เป็น mod อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเพลง mod จากอนิเมะอะไรต่างๆนะครับหรือว่าอย่างเกมดังๆอย่าง Devil May Cry นะครับหรือว่า Yakuza นะครับอะไรอย่างนี้นะครับ Side Wave ติงยังมีเลยนะครับ หรือว่าเพลงจากเพลงประกอบจากอนิเมะอะไรอย่างนี้ครับก็จะมีให้เลือกนะครับแล้วแต่เลยที่เราเลือก Subscribe นะครับ แต่ยังไงส่วนตัวนะครับยังไงส่วนตัวผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนั้น mod เพลงเองนะครับแล้วเอามาใส่ในเกมเองจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมสอนทำให้นะครับสอนทำแล้วก็ไกด์ให้นะครับวิธีทำ เอา mod เอาเพลงที่ตัวเองชอบนะครับเอามาลงใส่ในเกม Killing Floor 2นะครับมาฟังเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลานั่งเปิด YouTube แล้วแบบ เล่นเกม Killing Floor 2 ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วมีโฆษณาเด้งเงี้ย <laughs> จะตัดปัญหานั้นไปด้วยนะครับผม แล้วก็ยังจะได้ feel มากกว่าด้วยนะครับเชื่อผมนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้ในคลิปหน้านะครับผม แต่ถ้าใครไม่เรื่องมากนะครับแต่ถ้าใครไม่เรื่องมากแต่ว่า อันนี้ก็ได้นะครับ Devil May Cry ก็ได้อะไรอย่างนี้นะรถยากุซ่าได้เจอแบบ mod เพลงเวิร์กช็อปที่ตัวเองชอบนะครับ ผมเอาเป็นยากุซ่าแล้วกันนะครับสมมุตินะครับผม ก็ วิธีการลง mod ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับที่ผมทำใน การลง mod เสียงปืนแล้วก็ Headshot Effect นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ไงเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ Subscribe นะครับผมแล้วก็หา path ตัวที่เรา Subscribe Workshop นี้นะครับผมว่ามันอยู่ไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมตีนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ไฟล์ browse เหมือนเดิมเลยนะครับผมSteam App ผมเปิดอีกโฟลเดอร์หนึ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผม เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็หา path เลยนะครับหา path Steam App Workshop Content 232090 นะครับแล้วก็ตามด้วยเลข ID Workshop ที่ Subscribe นะครับ แล้วก็มาใส่เฮ้ยผมเปิดผิดโฟลเดอร์ ผิดโฟลเดอร์เดี๋ยวนี่ วางนะครับผม เพลงจากยากุซ่านะ Publish W White Audio Windows นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ mod เพลงยากุซ่านะครับทั้งหมดเลยนะครับเขาจะมีคนทำเนี่ยเขาจะมี notepad บอกมาด้วยว่า เพลงประกอบ หัวชื่อเพลงประกอบในเกม Killing Floor 2เนี่ยจะแทนเพลงนี้นะเพลงนี้นะนะครับ แล้วก็ดูได้นะครับผม ดูได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เรื่องมากก็ใส่เลยนะครับผมเหมือนเดิมครับผม เอามาใส่ใน repeat นะครับใน Steam App นะครับ Common Killing Floor 2 KF Game Browse PC นะครับ KF Game นะครับ Browse PC นะครับผม W White Audio นะครับ Windows นะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดนะครับ เอามาใส่ แค่นี้เองครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม คือที่ผมไม่แนะนำให้หาแบบ mod เพลงจาก Workshop เพราะว่าคุณดูดิฮะ คุณดูไฟล์มันดิฮะ ใหญ่มากกิกหนึ่งเลยนะครับ mod soundtrack นี่กิกหนึ่งเลย เยอะมากๆนะครับผม ผมถึงอยากให้คุณผู้ชมนั้น mod เพลงที่ตัวเองชอบแล้วมาใส่ในเกมเองจะดีกว่านะครับผม ก็ตามนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม เรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าเพลงยากุซ่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเร่งเพิ่มเสียงก่อน โอ้โห เพลงประกอบยากุซ่าเป็นไงล่ะ <laughs> จริงๆผมก็ชอบเกมตระกูลพวกยากุซ่าพวก Lost Judgment นะ ไปดูมาอยู่เกมสนุก เพลงไง relax นะครับผมก็สุดเราไปดูในเกมดีกว่า นี่คือ mod เพลงประกอบจากเกมยากุซ่านะครับในเวิร์กช็อป ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ป่ะนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ
You are here to clean out Zeds. And here come your first targets. Eyes open.
ก็ยังไงคลิปนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เห็นหลายๆคน request กันมาก็ตามนี้เลยนะครับผม เนี่ยก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับผม คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกัน